สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาสู่ช่องโอป้าฟิวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหาซื้อการ์ดโปเกมอนที่ชื่อว่าเรกโกซ่ามังกรเรกโกซ่าเขียวนั่นเอง จะเป็นยังไงแต่ก่อนที่เราจะไปให้ลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันก็เราไปดูกันเลยว่าเราจะไปที่ไหนกัน ลุย
I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that.
ก็วันนี้เราอยู่กันที่วัดเทวทูตทูตธาตุ
เทวราชกุญชร
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเทวราชชุนชรกันแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันที่วัดกันเลยนู่นวัดวิวสวยมาก
จริง ๆ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ ถวายสังฆทานใช่ไหม
นะฮะ
แต่ว่าทำไมคะคนเยอะมากเลย
แต่ว่าคนเยอะมากเลยก็เลยไปไม่ได้
อ่า ก็เลยต้องต้องรอ
ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นการ
รอก่อนรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงไม่ก็ไปปล่อยปลารอ
เออ ปล่อยปลาเหรอโอเค
โอเค
แล้วไปชมกันครับว่าเราจะปล่อยปลาสำเร็จหรือเปล่า
ครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่พระทันใจแล้วนะคะผม เขาบอกว่าพระทันใจเนี่ยขออะไรก็จะได้ตามนั้น แบบได้แบบทันใจเลยแป๊บๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขอขอให้ได้การ์ดโปเกมอนวันนี้ ก็เราต้องขึ้นไปให้ท่านจิ้มหน้าผานะคะเราถึงจะได้ แต่ว่าผมตัวเตี้ยเกินเลยน่าจะไม่ถึง
ไม่ ไม่ได้แล้วงั้นขอไม่สำเร็จละ เอาไปลองดูสิคะ โอ้ยได้ด้วย
โอเคอ่ะ ไหนอ่ะ ได้ถึงแน่เลย
ได้ไหมคะ
ขอให้ได้การ์ดโปเกมอนสิบใบด้วยเถิดวันนี้ด้วยเถิด ไอ้สิบสอง
สิบใบ ไม่ ไม่จิ้มตอนสิบใบแล้ว อ่ะลงมา
ขอผิดอ่ะขอสิบสอง
อืม
สิบใบได้แค่สองซองอ่ะ
ที่ที่เราจะเดินไปตอนนี้ก็จะเป็น
หลังวัด
หลังวัดใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
หลังวัดแล้วเขาก็จะมีน้ำ มีแม่น้ำอยู่หลังวัดใช่ไหมคะ เขาจะไปปล่อยปลากันตรงนั้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตรอกที่คนก็จะเดินมา โอ้ยนี่ไงคะ
แต่เราคนหมดเลย
นี่ไงคะที่เขาขายปลาให้ปล่อย
แมวด้วยไงน่ารักจัง
มีแมวด้วย เราจะช่วยปลาไม่ให้แมวกินไหม
ไม่รู้หรอกว่าปลาอะไรปลาหมอ
นี่ไง นี่คือแมวดำในตำนานหรือเปล่า
แมวเราโดนตัดหน้าโชคร้าย
<laughs> โชคดี คุณลุงบอกโชคดีลูก
เออที่ขยะถูกกันจริง
ตอนนี้ก็ถึงตรงที่เขาให้อาหารปลาใช่ไหมคะ ให้อาหารปลาไหมคะ
ดูกล้องก่อนดูดูดูกล้องนะ
ตรงนี้คืออะไรคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เขามาปล่อยปลากันนะคะ
อยากจะผลัก
ได้ อยากจะปล่อยตรงไหนลูก
ปล่อยไปคนนี้เลยได้ไหม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ปลานี่หมู
<laughs> ถ้าปล่อยจริงจะกลัวมากเลยอ่ะ
เขามีการ
ในตัวข้าพเจ้าตลอด
ตัวของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
กาลเทิน
สาธุด้วย
สาธุ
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 If the road you chose just ain't long enough, if the night audition you just didn't make the cut. I don't really like this world myself, so I think we all need a little bit of help. Pills you took only made you tired. Far you said just didn't seem to ignite.
มีผ้ามาให้เช็ดมือด้วย
อ่ะคนสวยเอามือ
นก นกมานกมาขอ <laughs> มาตรงนี้ดีกว่าไหมลูก
Nothing more
ตรงนี้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยา พอเราปล่อยปลาเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารปลากันต่อนะคะ
We'll be one with the clouds. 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 We'll be one with the clouds.
ก็ตอนนี้เราไปปล่อยปลามาแล้วก็สนุกเหมือนกันแต่ว่านกเยอะมากเลยครับ แล้วประเด็นก็คือผมไม่เห็นป้ายที่เขาเขียนเอาไว้ว่าห้ามให้นกกิน ก็เลยโยนไปให้นกกินให้มันไปกินตรงนั้นแล้ว
มาเต็มเลยใช่ไหมคะ
เต็มเลย
อ่า แล้วเป็นไงประสบการณ์ไปยืนบนโป๊ะไหวไปไหวมาลูก
สนุก มันก็สนุกดีแต่ว่ามันก็เสียวๆตกเหมือนกัน เห็นพี่เขาเนี่ยคือไปยืนแบบ
ปิ่มๆเลยได้เลยใช่ไหม
ปิ่มๆแบบเหยียบข้างๆได้เลย คือเราไปยืนดูแล้วก็แบบเออจะตกไงก็ไม่รู้อะ
อืม
ก็สนุกเหมือนกันมาเที่ยววัดครั้งนี้ก็เดี๋ยว ผมจะไปที่โลตัสแต่ก่อนที่จะไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปโลตัสไปหาซื้อการ์ดโปเกมอนมาแกะเผื่อจะได้ดวงดีๆเพราะตอนนี้เราขอพระเราขอ
เราทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว
ทำบุญกันเรียบร้อยแล้วน่าจะคุ้มแต่ว่าขอผิดจากสิบซองเป็นสิบใบ
<laughs> โอเค
ร้านนี้อร่อยมากครับ
ทานอะไรคะฟิวทานอะไรคะ
กินไอเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
I sit alone, try to forget. I know that it gets hard. Something's gotta give. It's gonna take a little time. Time to move along. I know it gets hard, but you gotta carry on.
ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท็อปแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามล่า
ที่ไหนนะคะโลตัส
ร้อยโลตัส ก็ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาโปเกมอน
Run towards the sun.
ก็นะคะผมผมก็ได้ไปซื้อกันมาเรียบร้อยแล้วก็มีทั้งหมดสิบซองนะประมาณห้าร้อย บาทซองละประมาณสี่สิบเก้าก็ตีไปห้าสิบบาทก็เมื่อกี้เออถ้าจะมาขายมาซื้อที่ช็อปเนี่ยก็ไม่มีขายนะคะผมก็
โลตัส
โลเออเออโลตัสก็ไม่มีขายเพราะว่าต้องไปเอาไปขอที่เคาน์เตอร์เขาเพราะว่ากระดาษพวกนี้มันกลัวขโมย
คือไม่ได้มีวางเป็นซองใช่ไหมคะมีแต่วางเป็นกระดาษใช่ไหมคะ
ถ้าว่าถ้าวางมันเป็นซองอาจจะมีคนขโมยอะไรพวกนี้
อ๋อก็เลยวางเป็นกระดาษให้แล้วก็เอากระดาษไปทำอะไรคะไปบอกพี่ที่เคาน์เตอร์
ก็เลยวาง เอากระดาษไปบอกพี่เขาที่เคาน์เตอร์แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ
ก็ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จากที่เราไปวัดมาผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าถ้าเราไปวัดมันแล้วเนี่ยเราต้องแกะได้ตัว rare อย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเสกการ์ดโปเกมอนมาเลยนะโม มาแล้วครับก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นการ์ดโปเกมอนที่ชื่อมังกร มังกรอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
มังกรเขียวมังกรแดง
มังกรเขียวเรียกว่ามังกรเขียวมีทั้งหมดสิบซองนะครับก็เดี๋ยวจะมาเปิดกันเลยผมแนะนำเออไม่ใช่แนะนำดิผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าผมต้องเปิดได้อะไรผมเปิดเลย ก็มีสิบซองพอซื้อกล่องใหญ่ไม่ไหวเพราะมันแพงเกิน แกะเลยละกัน
ระวังโดนการ์ดข้างในนะลูก
กลัวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองลุ้นเปิดดู
อ่ะตัดภาพมาหลังจากที่ตื่นเต้นเกินเหตุ
ได้แล้วครับมังกรไอ้เขียวเนี่ยเออผมว่าราคาหลักหมื่นได้นะครับผม ก็ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่แต่ว่า ผมตามล่าคือแบบซองแรกก็จับได้เลยอะอย่างที่ผมไปขอพรไงที่วัดอะ แบบสองซองแรกอะคุณดู สองซองแรกขอให้มันได้การดีอะแล้วมันได้เลยได้ วีน ก็ได้ตัวนี้เล่นได้น่าจะพอเล่นได้หรือเปล่า <coughs> ไอตัวนี้สวยน่าจะเอาไว้เล่นได้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันประมาณนะ ถ้าผมประมาณเอาไว้ว่าเกลือผมก็จะเกลือไว้ตรงนี้ ซองนี้ <coughs> ดวงหมดแล้วเหรอ เมื่อกี้ไปทำบุญมาดวงหมดแล้วเหรอ ผมได้ตัวไอเนี้ย มันยังนับว่าเป็นตัวเกลืออยู่แต่ว่าขายได้นะครับเฮ้ยคนดวงผมยังมา กรรไกรอยู่ไหน เขาเขาโอ้ยวัดนี่จะไปทำบุญด้วยเลย นี่แค่ห้าซองเองมั้งผมได้การ์ดแรมาสามใบแล้วแรแบบแรแบบขายได้แพงด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจช่องโอป้าฟูยุกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้เรคโกซ่าเขียวเป็นมังกรมาครอบครองแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่พึงพอใจมากๆ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah.